ไม่ใช่น้อยจนถึงมีชีวิตทุกวันนี้ คงจะไม่ปฏิเสธนะว่าใครไม่เคยทำบาปอะนะทุกคนทำบาปมาหมดโดยกับผมเองอาตมาเองทำบาปมาเยอะ รอดยากจะรอดนรก นะถ้าไม่มาพบพระพุทธศาสนาทำบาปมาก็เยอะทำบุญมาก็มาก แล้วไงล่ะญาติโยมเข้าใจหรือยังว่าทำบาปมาก็เยอะทำบุญมาก็มากแล้วจะไปไหนก่อนล่ะ ต้อง ไปไหนก่อนดี บุญล้างบาปไม่ได้บาปล้างบุญไม่ได้เอาตัวไหนเป็นตัวตัดสินจิตสุดท้ายก่อนตายเขาเรียกอสันกรรมกังจวนจิตก่อนตายถ้าจิตใจเศร้าหมองจิตเตสังคลิเถทุกขติปฏิกังขาเมื่อจิตใจเศร้าหมองทุกขติเป็นที่หวังได้มีนรกเป็นต้นนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเรียกว่าอบายภูมิหรือทุกขติภูมิสี่ ถ้าเกิดว่าก่อนตายสมาทานกุศลได้ก็ไปเกิดเป็นอะไร มนุษย์และเทวดาเป็นต้น นี่ ไปไหนก่อนล่ะถ้าไปนรกก่อนนะไปลงนรกก่อนแล้วจิตใจเศร้าหมองไปใช้กรรมในนรกใช้บาปก่อนใช้กรรมในนรกนรกอายุหลายหลายหลายหมื่นปีนะพระเตมีใบในพระชาติของพระพุทธเจ้าเลยที่เกิดเป็นพระเตมีใบท่านไม่ได้ใบหรอกทำไมถึงไม่พูดล่ะ พูดได้แต่ไม่พูดเพราะระลึกชาติได้ย้อนหลังไปตกนรกมา 80,000 ปี นะณ บัดนี้มาตกนะตกนรกมา 80,000 ปีเพราะอะไรเป็นพระราชา20 ปีระลึกชาติย้อนไป เป็นพระราชาลงโทษพวกโจรตัดช่องย่องเบาคนนี้เอาหนามหวายไปหนามหวายไปเคี่ยนไปแห่ไปจานไปฆ่าลงโทษบ้างผิดบ้างถูกบ้าง ไปตกนรกนะเป็นพระราชาแค่20 ปีไปตกนรก 80,000 ปีณบัดนี้มาเป็นราชโอรสชื่อเตมีแล้วพูดได้เลยไม่พูดไงนี่พูดให้ฟังคร่าวๆว่าอายุเป็นหมื่นหมื่นปีนะ นรก แล้วก็ ถ้าจิตสุดท้ายนะเศร้าหมองก็ลงนรกไปใช้กรรมจากนรกเสร็จแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาไปรับบุญต่อไปอันนี้ใช้บาปก่อน แต่ถ้าเกิดจิตสุดท้ายจิตเตอสังคลิเถสุคติปฏิกังขาเมื่อจิตใจเศร้าหมองนึกถึงบุญที่เราไปทำบุญที่นู่นทำบุญที่นี่รักษาศีลภาวนามานึกถึงศีลขึ้นมาไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาอายุเป็นล้านปี แต่เป็นเทวดาก็ต้องตายเหมือนเรายิงธนูขึ้นบนท้องฟ้าหมดแรงแรงส่งธนูก็ต้องตกลงมาเป็นเทวดาหมดบุญก็ต้องตกลงมาตกไปไหนนรก นะไปเป็นเทวดามีความสุขมากเลยพอกินบุญจากเทวดาหมดก็ไปตกนรกลองคิดดู นี่คือความจริงพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นหรือไม่อุบัติขึ้นมันก็เป็นแบบนี้บุญล้างบาปไม่ได้บาปล้างบุญไม่ได้เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนี่ณบัดนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเป็นโอกาสของชีวิตที่เราจะต้องจริงจริงจังๆศึกษาให้เข้าใจไม่ได้มาลูบๆคำๆเรามีโอกาสจะปิดประตูนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วมีในศาสนานี้ กรรมที่เราทำในชาตินี้ทั้งหมดก็สามารถจะปิดได้ กรรมที่ทำในอดีตชาติมาที่จะเป็นผลให้ตกนรกนั้นก็ปิดได้ เพราะการให้ผลของกรรมสามการนะ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในชาตินี้เลยก็มี ทั้งบุญและบาป ถ้ายังไม่ผลในชาตินี้เข้าไปให้ในชาติที่สองเขาเรียกว่าอุปัชชเวทนียกรรมให้ในชาติที่สอง ถ้าชาติที่สองยังไม่ให้ไปให้ในชาติที่300ชาติพันชาติ จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานเรียกว่าอัปปราปริยเวทนียกรรม เพราะนั้นเราไม่รู้ว่าอดีตชาติเราทำอะไรมาบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนพระเจ้าได้ สามารถปิดประตูนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพระพุทธศาสนาเราได้ยินเริ่มต้นจะบวชก็ดีญาติโยมก็ดีหรือพระเราบวชก็ต้องประกาศถึงพระรัตนตรัยก่อน ในสมัยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมไปโปรดก็ดีบางคนมาด่าพระเจ้าพระเจ้าแสดงธรรมให้ฟังบรรลุธรรมเลยก็มี บางคนจะฆ่าพระองค์บรรลุธรรมอย่างน้อยเป็นพระโสดาบันก็มี เพราะนั้นเรามาต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการเข้ามานับถือพระพุทธศาสนาจะเริ่มต้นอย่างไร